สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของคุณครูกี้ทุกๆคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนในบทที่แปดนะครับ ในบทที่แปดนี้ เราก็จะมาเรียนอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะครับ ให้นักเรียนเปิดไปยังหน้าที่ แปดสิบสาม นะครับ แปดสิบสาม หน้าที่ แปดสิบสาม นะครับ หน้าที่ แปดสิบสาม พร้อมแล้วหรือยังนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาฝึกอ่านพร้อมกันเลยนะครับ อ่า ฝึกอ่านพร้อมเลยกันนะครับ อ่ะ มาอ่านข้อแรกนะครับ ในช่องสีน้ำตาล อ่า อะ อ่านเขียนพยัญชนะ อักษรต่ำ อ่า อักษรต่ำมีตัวอะไรบ้าง เรามารู้พร้อมกันเลย คอ คอควาย ออกเสียงว่า คอ ออกเสียงว่าอะไรครับ คอ ต่อมานะครับ คอคน ออกเสียงว่าคอ คอระฆัง ออกเสียงว่าคอ งองู ออกเสียงว่างอ ชอช้าง ออกเสียงว่า ชอ ซอโซ่ ออกเสียงว่า ซอ ชอกระเชอ ออกเสียงว่า ออกเสียงว่า ซอ ชอ อ่า ขออภัย ยอผู้หญิง ออกเสียงว่า ยอ ทอ ทอนางมุนโท ออกเสียงว่า ทอ ทอผู้เฒ่า ออกเสียงว่า ทอ นอเนน ออกเสียงว่า นอ ทอทหาร ออกเสียงว่า ทอ ทอธง ออกเสียงว่า ทอ นอหนู ออกเสียงว่า นอ พอพาน ออกเสียงว่า พอ ฟอฟัน ออกเสียงว่า ฟอ พอสำเภา ออกเสียงว่า อะไรเอ่ยครับ พอสำเภา ออกเสียงว่า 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 ฮอ อ่า มอ ออกเสียงว่ามอ ยอ ออกเสียงว่ายอ นะ รอเรือ ออกเสียงว่า รอ รอริง ออกเสียงว่า รอ วอแหวน ออกเสียงว่าวอ รอจุรา ออกเสียงว่า ออกเสียงว่าอะไรครับ รอจุฬาออกเสียงว่ารอ ฮอนกฮูกออกเสียงว่าฮอฮะ หน้าต่อมาครับอ่านเขียนสระ อ่านเขียนสระ นะครับ สระอำ อ่านว่าอำ สระเอา อ่านว่าเอา ต่อมาครับ สระเออ่านว่าเอ สระเออ่านว่าแอ ต่อมานะครับ รู้จักรูปและเสียงวรรณยุกต์ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตี และไม้จัตวา เห็นไหมครับไม้เอกก็คือเหมือนขีดหนึ่งขีด ส่วนไม้โท เห็นไหมครับ ไม้ตี คล้ายๆทำเลขเจ็ด เล็ก ไม้จัตวาก็คือ ขีดกากบาทนะครับ ต่อมารู้จักเครื่องหมาย นะครับรู้จักเครื่องหมายก็คือ ไม้ยมก ไม้ยมก นะครับเรียกว่าไม้ยมกใช้ นะครับ ซ้ำ ซ้ำกับคำหรือข้อความ นะครับหรือข้อความที่เกี่ยวกับข้อความอย่างเช่น อ่า คุณครูยกตัวอย่างว่า อ่า อย่างเช่น วันอ่ารูปอ่าคำว่ารูปรูป รูปรูปนะ รู้รู้อย่างนี้เป็นใช้ที่คำว่าเรียกที่ความหมาย ความหมายที่ทำให้ ซ้ำมากขึ้นหรือเพิ่มคำมากขึ้น นะครับต่อมาหน้าที่แปดสิบสี่นะ เรามาฝึกแจกรูปพร้อมกันนะครับฝึกแจกรูป อ้าว ถ้าพร้อมแล้ว นะครับพร้อมแล้วเปิดไปหน้าที่ แปดสิบสี่พร้อมกันนะครับเปิดที่หน้าที่แปดสิบสี่พร้อมกัน พร้อมแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้ว อ่านไปพร้อมกันเลยนะครับฝึกอ่านไปพร้อมกันเลย ก อำกำ ตอำตำ ขออำขำ ชออำ ชออะไรครับชออำ ฉำ คออำคำ ทอ อำ ทำ นออำนำ ต่อมา สระอะไรเอ่ยสระถัดมาครับ ต่อมานะครับช่องถัดมานะครับสระเอานะครับ พร้อมแล้วนะครับ กอเอาเกา ตอเอาเตา ขอเอาเขา ฉอเอาเฉา คอเอาเขา ทอเอาเทา นอเอาเนา ต่อมานะครับสระต่อมา ต่อมาสระเอะนะครับ กอเอเก ตอเอเต ต่อมานะครับขอเอเค ชอชอเอเช อ่า ต่อมาครับ อ่าต่อมาชอชอเอเชแล้วใช่ไหมครับ คอเอเค ทอเอเท นอเอเน นะครับคำต่อมาครับนักเรียนคำต่อมา ต่อมาสระเอะ สระเอะนะครับ ก็ เห็นไหมครับ ทำไมถึงเขาจะต้องมีพยัญชนะตัวนี้ซ้ำๆนะครับเขาเอามาจากนะครับเอามาจากพยัญชนะอักษร อักษรอะไรเอ่ย อักษรต่ำนะครับ อ่ะ เริ่มพร้อมกันเลย กอแอะแกะ ตอแอะแตะ ขอแอะแขะ ชอแอะแชะ คอแอะแคะ ทอแอะแทะ นอแอะเนะ นะครับ หน้าต่อมานะครับ อ่านนะครับ อ่านสะกดคำพร้อมกันเลย นะครับ มีคำอะไรบ้างเอ่ยนะครับดูพร้อมกันกับคุณครูเลยนะครับ คำแรกนะครับคำว่าทะเนะ เห็นไหมครับทอทหารสระอะนะครับ ทออะทะ นอ นอ นอแอะเนะรวมเป็น ทะเนะ ฮ่า ทออะทะ นะครับทออะทะ นอแอะเนะ รวมเป็นทะเนะ ต่อมาคำต่อมาครับ คำต่อมาคำว่าเอะอะ เอะอะ มีพยัญชนะอ่ามาดู อ เอะอะ อ อะอะนะครับ ออะอะ ออะอะ เอะอะนะครับเห็นไหม เอสระเอ อเอ เอนะครับ ออะอะ รวมเป็นเออะ ต่อมานะครับคำต่อมา คำต่อมาคำว่าในน้ำ มี นอหนูนะครับสระไอไม้ม้วนนะครับ นอ นอไอ ใน นะครับนอไอใน นอ อัม นำไม้โท น้ำเห็นไหมครับ รวมเป็นแล้วก็คือในน้ำคำนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็คือทะเนะ เออะ ในน้ำนะครับ มันจะมีรูปพยัญชนะต่างกันเห็นไหมครับนักเรียนอ่าเห็นไหมครับ สระอะสระเอสระเอ สระอะ สระไอไม่ม้วนสระเอา และมีพยัญชนะก็คืออีกตัวนึงคือไม้โท ต่อมาหน้าที่ นะครับหน้าที่แปดสิบหกอ่าหน้าที่แปดสิบหก ต่อมานะครับฝึกอ่านเขียนคำนะครับฝึกอ่านเขียนคำ คำแรกนะครับเกะ กะ ปะ แปะ แกะดำ นำไป ใบ ชา หารือ ซื้อผ้า ม้าดุ จุใจ ไล่ตี สีน้ำ ถ้ำเขา เต่าทะเล เฮฮามาก ว่าไม่ดี มีให้ดู ภูเขาไฟ ในคูน้ำ ทำ เอะอะ นะ จ๊ะ พี่ ดี แน่ แน่ เห็นไหมครับ ไม้ยมก อ่า ไม้ยมกที่นักเรียนเห็น ต่อมานะครับ ฝึกอ่านเขียนประโยค พ่อขี่ม้าไปป่า ภูผาแวะดู คูน้ำ ในถ้ำมีเต่าหัวโต แม่ แม่อะไรคะ แม่ มีคำว่า จ๊ะจ๋า แม่จ๊ะ แม่จ๋า เด็กเด็กมาหาแล้วจ้ะ เห็นไหมครับ มีทั้งเสียง ไม้เอกอ่า เสียง <coughs> เสียงไม้เอก ไม้โท ไม้ตรีและไม้จัตวา ในพยัญชนะผ่านแค่คำว่า จ๊ะจ๋า จาจ๋าจ้าจ้าจ๋า เห็นไหมครับ ตัวแรก แต่หลังจากคำแม่ เห็นไหมครับ แค่คำคำเดียว อ่า ให้นักเรียนสังเกตไปพร้อมกันกับคุณครูเลย ต่อมานะครับ หน้าสุดท้ายนะครับของบทนี้ หน้าที่อะไรเอ่ย หน้าที่ แปดสิบเจ็ด อ่านคล่องร้องเล่นนะครับ ช้างก็มีหัวใจ พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อดึง ถ้าดุจะมึนตึง เสียงโกรธขึ้น จะดื้อใส่ ถึงแม้จะเป็นช้าง รู้ไว้บ้าง มีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไมตรี อีกรอบนะครับ พูดเพราะช้างถูกใจ จะว่าง่ายไม่ดื้อดึง ถ้าดุจะมึนตรึง เสียงโกรธขึ้นจะดึงใส่ ถึงแม้จะเป็นช้างรู้ไว้บ้าง มีหัวใจ ใจใครก็ใจใคร พูดเพราะไว้ได้ไมตรี อ่านะครับ ก่อนจะจากกันวันนี้คุณครูก็ขออธิบายนะครับ ก่อนทำแบบฝึกหัดอ่าก่อนทำแบบฝึกหัดนะครับ นักเรียน หลังจากช่วงนี้คุณครูก็จะดูนะครับ ดูในการที่นักเรียนทำมานะครับ นักเรียนของคุณครูก็ บางคนนะครับอ่าได้ ตกแต่งสวยงามนะครับ ก็คุณครูก็ ยกนิ้วให้เลยนะครับ และสิ่งหนึ่งนะครับ คุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะครับ ตั้งใจฝึกเขียนนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมอ่ะเรามาดูข้อที่ห้านะครับ เปิดไปยังบท บทที่ อ่าข้อที่ห้านะครับ หน้าที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด อ่าสิบเจ็ดก็คือเลือกคำ เติมในช่องว่างให้ตรงกับความหมายก็คือเขามีคำให้แล้ว เขามีคำให้แล้ว ให้นักเรียนเลือกคำศัพท์ด้านบนนะครับ มาเติมความหมายลงในตั้งแต่ข้อหนึ่ง นะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อห้า นะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อห้าต่อมาข้อที่หกนะครับ แต่งประโยคจากคำต่อไปนี้มีคำว่ารูป นี่ครับ คำว่ารูปคำว่าพูดคำว่าโกรธ อ่า อ่าอย่างเช่นครูอาจจะแต่งว่าวันนี้คุณครูโกรธมากที่นักเรียน ไม่ฝึกเขียนอย่างนี้ก็ได้ นะครับ ต่อมา ต่อมาก็คือข้อที่ หน้าที่แปดสิบ อ๋อหน้าที่สิบแปดนะครับ ก็คือเลือกคำเติมในอ่าเลือกเติมคำให้ตรงกับภาพอ่าเขามีภาพให้แล้วนะครับเขามีภาพให้แล้ว ในหน้าที่สิบแปด ต่อมาหน้าที่สิบเก้านะครับ หน้าที่สิบเก้า หน้าที่สิบเก้านะครับ หน้าที่สิบเก้าก็คือ โยงภาพนะครับ โยงภาพ กับคำที่เกี่ยวข้อง นะครับ หน้าที่สิบเก้า หน้าที่สิบเก้านะครับ ต่อมาเดี๋ยวนะครับ ต่อมาก็คือ ข้อเก้ากับข้อสิบและข้อที่สิบเอ็ดก็คือ เลือกเติมคำในช่องว่างก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อที่สิบก็คือเติมวรรณยุกต์ที่หายไป โดยเขาได้กำหนดเสียงเอกโทตรีจัตวามาให้แล้วให้นักเรียนเติมคำนะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายหน้าสุดท้ายของหน้าที่ยี่สิบเอ็ดก็คือเขาก็มีรูปภาพให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ ท้ายที่สุดนี้คุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะครับ ฝึกเขียนนะครับ ฝึกเขียน ลูกที่ดีของคุณครู นักเรียนที่ดีของคุณครูจะต้องตั้งใจฝึก ฝึกอ่าน ฝึกเขียนนะครับ ฝึกในการทบทวนนะครับ วันนี้คุณครูกี้ก็จบในรายชั่วโมงวิชาภาษาไทยแล้ว วันนี้คุณครูกี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ